โอเคครับพบกันเช่นเคยครับก่อนอื่นต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับพบกับกุ้งแสงสว่าง วันนี้มีของเด็ดให้ดูเวฟ125ไฟเลี้ยวบังลมงบแสนกว่าบาท เดี๋ยวพาไปดูปักหมุดไว้กดลิงก์ไว้ ติดตามได้เลยเดี๋ยวพาไปดูสักครู่หนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่พามาดู บังลมครับบังลมงบแสนกว่าบาทนะครับงบแสนกว่าบาทพามาดู นี่มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะรีวิวรถคันนี้ให้ลูกค้าให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นได้ชมกันนะครับว่า รถคันนี้ก่อนทำเป็นแบบไหนแล้วก็ทำเสร็จแล้วงบประมาณแสนกว่าบาททำไมมันถึงต้องแพงพูดง่ายเลยเดี๋ยวเริ่มต้นจากแบบนี้ก่อน รถคันนี้นะ เบิกใหม่ทุกชิ้นยกเว้นอย่างเดียวคือโครงกับตัวเครื่อง แต่ทำใหม่อยู่แล้วนะโครงก็ทำสี powder coat เครื่องนี้ก็ยิงทรายทำสีเรียบร้อยยิงทรายทรายแก้วอะไรเรียบร้อยหมดแล้วก็ทำสเต็ป5-6ชักเดิม วัยรุ่นป้ายเหลืองนี่งบประมาณแสนกว่าบาทแน่นอนคันนี้เบิกใหม่ชุดสีเป็นชุดสีแท้มาดูใกล้ๆครับผม ตัวนี้ผมจะรีวิวให้ชมกันตั้งแต่ภายนอกยันข้างในนะเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ลำดับแรกเลยนี่ชุดสีที่เพื่อนๆหรือว่าน้องๆ หรือว่าทุกท่านได้เห็นเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็น ชุดสีน้ำเงินฟ้า2สีนะเป็นชุดสีแท้เบิกศูนย์ทางร้านมีจำหน่ายเลยตัวนี้จะเป็นของแท้อยู่ชุดหนึ่ง 5,800 บาท แล้วก็พวกพลาสติกดำด้านเนี่ยหน้ากากหลัง นี่หน้ากากหลังพวก บังโคลนหลังคอนโซลตัวกลางตัวเล็กตัวใหญ่เนี่ยบังโคลนหลังเนี่ยแท้ทุกชิ้นตัวนี้คือรีวิวชุดสีพลาสติกภายนอกไปเรียบร้อยนะครับจานฉายตัวนี้เป็นจานฉายแท้เบิกศูนย์นะ จานฉายคือไฟแท้เบิกศูนย์นี่ แล้วก็ ตัวนี้แท้เบิกศูนย์ทุกอย่างตะกร้าหน้าแท้เบิกสวิตช์เบิกทุกจุดนี่เรามาดูกันเลยครับชุดหน้าเรามารีวิวชุดหน้าก่อน ตัวนี้เป็นกระบอกก็เบิกนะนี่แกนล้อหน้าเห็นไหมงานเรียบนะครับงานกึ่ง CNC ครับเป็นเรียบนะครับหัวเรียบปิดซ้ายขวานะครับเป็นของดีนางรองเป็นสโลแกนของผมเองนะครับตัวนี้เป็นสโลแกนของผมเองนะครับ ทางร้านมีจำหน่ายเลยครับแล้วก็จะควบน็อตขาปั๊มลายเดียวกันนะ ขายกันอันนี้เรียบจนตัวนี้จะกัดลายให้มันดูเด่นนิดนึง แล้วก็เห็นไหมปั๊มเป็นปั๊มแท้ของประวานนะครับตัวสีเทานะครับแล้วก็ มิลลิ่งแบริ่งตัวนี้ทำเป็นของดีนางรองกุ้งแสงสว่างนี่ เห็นไหมครับเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้สายปลดวาล์ว วงล้อเอสตรองตัวนี้เป็นหน้า 1.2 นะครับหน้า 1.2 หลังก็ 1.2 ตัวนี้เป็นเอสตรองลายสายฟ้านะครับ เอสตรองลายสายฟ้านะครับผม ยางเป็นยางดูโดลายนี่เพื่อนๆมาดูลายนี่ครับลายคล้ายๆแบ็คแหลกเลยนะครับผมหน้าเป็น 50/100 หลังเป็น 60/90 เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะ สอบถามมาได้ว่ายางเบอร์อะไรทรงอะไรเนี่ยประมาณเนี้ย พี่รถทรงประมาณเนี้ยทำอะไรไปบ้างเนี้ย หน้าเนี่ยผมจะมารีวิวกับกระบอกโช้คก่อนนี่คือเป็นของแท้เบิกศูนย์นะเราไม่ได้ตัดแกนแต่เราโหลดโดยการใช้บูทโหลดภายในตัวนี้บูทโหลดภายในอ่ะเราจะใช้บูทโหลดกระบอกโช้คอ่ะตัวนี้2 นิ้ว 2 นิ้วแล้วเราตัดสปริงช่วยทำให้มันจะต่ำกว่าเดิมนะครับนี่ใช้บูทโหลดก็คือข้อดีของบูทโหลดเนี่ย ไม่ต้องตัดแกนเราอยากได้เดิมๆอยากคืนสู่สภาพเดิมแบบสูงๆอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องไปซื้อแกนโช้คซื้ออะไรใหม่แล้วก็ไม่เสียแกนแล้วอีกอย่างหนึ่งบางโคนไม่ต้องเจาะนะครับผมหน้ามันจะต่ำ ตัวล็อกสายตัวนี้ก็เป็นงานหนุ่ยเลสซิ่ง งานหนุ่ยเลสซิ่งแล้วก็ตัวนี้สายปลดวาล์วเป็นสายแท้ของสวิต มาดูตัวนี้ <coughs> แล้วก็ตัวแกซี่ตัวนี้เป็นแกซี่ แท้ rebound ตัวแข่ง320 มิลสปริงแดงนะครับผม แกซี่แท้สปริงแดง แล้วก็แกนสวิงอาร์มลายเรียบเห็นไหมครับนี่ แกนสวิงอาร์มลายเรียบนะครับของดีนางรองมีของเลยนะครับผมตัวนี้ มีทุกอย่างเลยนะครับผมแล้วก็ นี่มาดูข้างหลังมาดูข้างหลัง พวกแกนล้อพวก น็อตตั้งหางปลาบูทนี่ เห็นแกนล้อตรงนี้ไหมครับข้างหลังกับข้างหน้าก็เราจะใช้แกนลายเรียบเหมือนกันนะครับผม ขันประกบเลยเห็นไหมครับ นี่เป็นแกนล้อลายเรียบนะครับของดีนางรองกุ้งแสงสว่างนะครับผมแล้วก็ ควบมือลิง KTM งานหนุ่ยเลสซิ่งนะครับแล้วก็จะเป็นบูท นี่จะเป็นบูทนะครับ บูทกับมือลิงเราจะมีน็อตอุดไว้นะครับน็อตปิดไว้โอเค จัดให้แจ่มๆเลยนะครับผม นี่ ฝั่งนี้ก็มีดีนะครับนี่อุดบางโซ่ก็จะมีของดีนางรองอยู่ด้วย มาดูฝั่งนี้กัน ถ่ายมาครับ มาดูฝั่งนี้กัน จัดการเลยไม่ต้องรอ ดูกันนี่เห็นไหมครับ อุดบางโซ่ของดีนางรองกุ้งแสงสว่างตัวนี้ก็จะเป็นงานของเราเองนะครับผม นี่แกนตะเกียบนะครับแกนตะเกียบสวยๆนะครับนี่เรียบๆนะครับจะเสมอกับสวิงอาร์มพอดีมีทุกรุ่นนะครับแล้วพวกตัวนี้ก็จะมีนะครับอุดนี่เห็นไหม อุดเหล็กพักเท้าหน้าเขาเรียกอุดน็อตอุดแป้นพักเท้าหน้าครับผมแล้วก็ ตัวนี้จะเป็น น็อตขาตั้งข้างลายเรียบเห็นไหมครับ ลายเรียบนะครับแล้วก็จะเป็นพวกแกนขาตั้งคู่เห็นไหม เห็นไหมไล่น็อตทุกจุด เห็นไหมดูข้างในดูข้างในเครื่องน็อตแข็งเครื่องเป็นงานกึ่งมือนะครับน็อตแข็งเครื่องเป็นงานกึ่งมือนะครับ เห็นไหมครับข้างในเราจะลองแหวนสีแดงด้วยนะครับเพื่อชูน็อตให้มันเด่นขึ้นนะครับ นี่เป็นไง สวยไหมสวยไหมสวยไหม นี่ เดี๋ยวไปดูชุดหัวชุดเครื่อง ดูเลยไปดูเรื่อยๆเลยครับผมสนใจตัวไหนก็สอบถามได้นะครับเฟซช่องทางการติดต่อนะเพจร้านแสงสว่างมอเตอร์อะไหล่แต่งแล้วก็จะเป็นเฟซส่วนตัวนะครับก็จะเป็นเฟซกุ้งแสงสว่างมอเตอร์นางรองนะครับกุ้งแสงสว่างมอเตอร์นะครับ พวกนี้จะสนใจสอบถาม inbox มาที่ Facebook ส่วนตัวหรือว่าทักเพจมาได้เลยนะครับนี่พวก O-ring ฝาวาล์วพวกฝาวาล์วตัวนี้ก็จะเป็นของดีนางรองนะ นี่ฝาวาล์วบนล่างนี่ปิด cam ตัวนี้ก็จะเป็นของดีนางรองนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ ฝาวาล์วบนล่างปิด cam นะครับโอเคไหมครับ นี่ จัดให้แจ่มๆเลยนะครับผมเด็ดๆเลยนะครับผมแล้วก็ น็อตหม้อกรองน็อตอะไรไล่ให้ทุกจุดนะครับ คันนี้จะไล่น็อตทุกตัวพวกน็อตชุดสีข้างในนี่ เห็นไหมน็อตชุดสีเห็นไหมสแตนเลสนะครับเพื่อนๆน็อตชุดสีอ่ะน็อตชุดสีก็ ใช้เป็นน็อตเลสเหมือนกันนะครับผม ใช้งานยาวๆครับไม่มีขึ้นสนิมแน่นอนครับสแตนเลสแท้ โอเค แล้วก็น็อตตั้งไฟหน้าเป็นงานกึ่งมือนะครับน็อตตั้งไฟหน้า นี่ตัวปั๊มบนเป็นปั๊มแท้เวฟ110i นะครับแล้วก็ใช้ฝาปิดของดีนางรอง กุ้งแสงสว่าง 100% เห็นไหมเหมือนกันแล้วเราก็ปาดตัวนี้ปาดใช้ประกับ RM นะครับ นี่ผลงานนะครับปาดใช้ประกับ RM จัดให้แจ่มๆนะครับนี่สวยๆนะครับ สวยๆเลยเห็นไหมครับผม นี่สวยๆเลยนะครับผมแล้วก็ปลอกมือก็จะเป็นปลอกมือแท้เบิกศูนย์นะครับแต่เราจะเล่นเป็นปลอกมือแท้แล้วก็ไส้ของประกับ RM นะครับแล้วเราก็ใช้น็อตอุดปลายแฮนด์เป็นงานกึ่ง CNC นะครับ เป็นลายเรียบนะครับจะเน้นเป็นเรียบๆ clean ๆอย่างพวกน็อตชุดสีเนี่ยอย่างเงี้ยตัวละ15 บาทนะเพื่อนๆตัวละ15 บาทนะครับผมจัดให้เลยครับพวกน็อตชุดสีเนี่ยเห็นไหม ลายเรียบนะครับเขาเรียกน็อตงานดิบนะน็อตงานดิบแต่ผมเอามาใส่เลยอ่ะมันก็ มาได้เหรอเพื่อนๆมาได้ สวยสวยสวย เห็นไหม ถือว่าเด็ดอ่ะ ถือว่าเด็ดดวงอ่ะเด็ดดวงอ่ะใช้ได้เลยอ่ะ พวงกุญแจเป็นวัยรุ่นป้ายเหลืองนะครับ ตัวพวงกุญแจเป็นวัยรุ่นป้ายเหลืองเสร็จแล้วก็เบาะตอนนี้เป็น H2 เหมือนเดิม H2 ทางร้านก็มีนะครับเป็นเบาะ H2 วัยรุ่นป้ายเหลือง แล้วก็ท่อเป็นสแตนเลสเอ้ยไม่ใช่สแตนเลสตัวนี้เป็นปลายชุบ H2 เหมือนกันสุพรรณบุรี ตอนนี้เราจะทำเป็นสไตล์ H2 หมดเลยเพราะว่าเราเป็นตัวแทนจำหน่ายนะครับผมสนใจก็สอบถามได้เลย นี่เรามาดูใต้เบาะด้วย เรามาดูใต้เบาะด้วยครับ ตัวนี้ก็จะเก็บให้ทุกจุดนะครับผม นี่ฝาถังน้ำมันก็จะเป็นของดีนางรองเหมือนกันครับพวกน็อตกันตกก็จะเป็นงานกึ่งมือทุกอย่าง เราก็จัดให้ครบๆไปเลยนะครับผม ทุกจุดอะครับทุกจุด ตรงนี้เราจัดให้หมดเลยครับ โอเคสนใจตัวไหนก็สอบถามได้นะแล้วก็พวกอุดกระจกวันนี้ครับนี่ก็จะเป็นงาน CNC นะอุดกระจก นี่อุดกระจกเราก็มีนะนี่ตัวนี้ก็มีครับผม บูตะก้าดูบูตะก้าด้วย โอเค รวมๆก็จะประมาณนี้นะครับรวมๆก็จะประมาณนี้เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงเครื่องกันสเต็ป56ชักเดิม ตัวนี้เป็นวัยรุ่นป้ายเหลือง เป็นหัวฉีดนะรุ่นนี้ โอเคประมาณนี้เพื่อนๆเป็นไงเป็นไงเมืองเกลือยังเมืองเกลือยัง นี่สติ๊กเกอร์ ของดีนางรองกุ้งแสงสว่าง เห็นเปล่าเห็นเปล่าเนี่ยเมืองเกลือสีแดงสวย